คนลงเยอะ อืม
มีพี่มี ใครจะถึงก่อนกัน
มันเปิดรับเกเปิดเกอ๋อตรงนู้นใช่ไหม
แต่มันบินไปนู่นแล้วแหละ
อืม ข้างในมันโอเคเก็บปืนก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์
เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าตายแล้วมันเปิดหรือยัง
โอเค
ถ้าพี่ไม่บอกหนูให้หนูเข้าไปนะเมื่อกี้เกือบแล้วนะ
ไปเข้ามันตลาด
จริงๆมีใครมีคนเข้าแทนเราโคตรจบเลยนะ อืม <laughs> ต้องถามผู้รู้ หนูพร้อมละกระสุน55นัด ถ้าฟาร์มคงไม่มีแล้วแหละ แต่ข้างในมันมีปืนใช่ไหมพี่โก
โอเคค่อยว่ากัน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนไหม
นี่พี่โกอยู่มาไม่มีคนยิงมั้ยอ๋อ
เข้ามาแล้วนะพี่
เข้ามาแล้วนะ เอาเลือดอ่ะ น้องโยนเลือดไว้อยู่ซื้อนะ มันจะตายซะ
พี่ไอ้บอทมา อุ๊ย เอาไม่ช่วยอ่ะ
อื
อ๋อเสียดาย
ม
เดี๋ยวหนูขอ
โอเค
ดูปืนก่อน เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ไป ไม่มีช็อตกันเหรอไอ้พวกนี้เนี่ย เฮ้ยพี่โกยายา โอเคครับ
มีคนยิง
ไม่มีช็อตกันแย่แล้ว
ช็อตกันเลยสามนัด อ้าวมีคนยิงกับบอทอยู่
เอ้ยไม่ใช่
ทำไมหยอดบอทกันถึงยิง
ไม่มีกระสุนแล้วพี่โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
อืม
ไม่ใช่อะไรไม่มีกระสุน
บอทบอท อืม
บอทยิงมาใช่ไหม นี่ไงหนูได้แล้วพี่ ไปงั้นมาพี่ทอมโอ้กระสุนไม่มี
อืม
ยังไงเอาข้างหน้าแล้วกัน
บอดแม่งทำไมมันไล่จังวะ
พี่ข้างบนไปเกาะเลย
โอ้ยเจอชัดกันแล้ว
ไม่น่าจะทัน อืม น่าจะ อืม
อ๋อมันขยับที่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ข้างหน้ามีลามา ไปแต่เข้าวงเถอะ
ไม่มีที่โดด น่าเกาะเล็กหนูทิ้งไว้ตรงนั้น โอเคมีที่หนูอีก เดี๋ยวค่อยไปแบ่งกัน ตรงนี้มีกล่องทอง <laughs> พาหนูบินไปได้ไหม
ไก่
คือท็อปฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
เรียกผู้คนมากเสียง
ป๊อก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  เปิดหรือยังข้างบนอะของทอง เอ้า ใครฟัง อ่าเออใช่ลืมไป หนูเก็บมาแล้วอ่ะ
อืม
ข้างหน้ามีกล่องทอง
ใน
หึ
ยานในโรงเรือนยังอยู่ไหมวะ
<laughs> ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยใช่ไหม
ว่าแต่มันอะไรน่ะต็อกอะคอมพีสมันคืออะไรเหรอ อันที่สามอันที่2/5ของเรา
2/5อะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่อันที่สามให้เราทำอะไร10 เมตร
โอเค
อะไรนะเคาะประตู
เริ่ม อะไรวะในระยะ10 เมตร
เห็นหรือยังพี่มันให้ทำอะไร
เห็นแล้วแต่แป๊บนึง
อันเนี้ยไอ้มนุษย์ผี อันที่สามเนี่ย วิสิต เนี้ยฟอสองอะไรก็ไม่รู้พี่
CROUCH แปลว่าอะไรอ๋อ10 เมตร of an opinion for 2 วินาที สี่
นี่ไงพี่โกทำแล้วนี่มันคืออะไรเอ่ย โนเอดอกตรงนู่น
ไม่ใช่คนละอัน
ไม่ก่อนพี่โกเพิ่งทำไปวันนี้นี่ไอ้มนุษย์ผีต่างดาว <laughs> ไอ้โทษทีโทษที ของไอ้ผู้ชายหน้าผีอ่ะคือ อันที่ ไม่อันที่สามพี่
หมอบ เขาบอกว่าหมอบ
หมอบอะไรเอ่ย
มันแปลว่าหมอบอ่ะ
แล้วมันจะหมอบยังไงอะ
หมอบในระยะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเขียนว่าให้หมอบ
ยังไงในหมอกก็ในไงหมอก
ไม่ใช่หมอกหมอบหมอบในระยะ10 เมตร
แล้วมันจะหมอบยังไง
หมอบ
คือนั่งเหรอ
เออนั่งยอง
นั่งไปไหน
ๆนั่งยองๆในระยะที่มีศัตรูอยู่
เหรอใช่ไหมพี่โกพี่โก
โอ้ทำอันนี้ไหม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแล้วกัน แต่วงไกลอยู่นะทุกคน
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
โอเคเดี๋ยวดู แต่ตอนนี้เราเข้าวงกันก่อน
ขับรถมาขับรถมาผมขับมาผมขับมา
มาทางแดงพาหนูไปให้หนูไป หนูขอดู quest แป๊บนึง
เออเอาอันนี้ อันนี้หน่อย ยังไงครับ
เดี๋ยวไม่หนูดู quest แป๊บนึง
พี่ว่าหมอบอะหมอบในระยะที่มีศัตรูอยู่หนึ่งสอง
โอเคงั้นเราก็ไปย่ออยู่ใกล้ศัตรูแล้วกัน
ในระยะ 10 เมตรด้วยนะ
เอ้าแล้วพี่โกเราเป็นไง
อ้าวเว้ย
เฮ้ยพี่
คนเหรอ
เฮ้ยเออมันจะคืออามาร์เหรอ
เอาหรือเปล่า
ไอ้นั่นมันยืนเต้นเฮ้ย หนูว่าตรงนี้มันต้องมีคนอ่ะ
เลยตั้ง20 กว่าคนนะ
มายืนเต้นกับอีนี่ก็ได้นะ
จะเต้นไปถึงที่เต็มแล้วอะ อ้อเลื่อนดีกว่า
ไม่มีใครเห็นเราหรอก ยืนเต้นไป
ขนาดนี้
สามคนไปเลย
เฮ้ยโยนทางนี้บ้างอ้าวก็ได้เหมือนกันนี่หว่า
ได้
เสร็จแล้ว
<laughs> thank you ไปละ ไปพี่ ไปเก็บตัวใหญ่
ทางนี้หน่อยไม่ยิงขอบคุณมาสักหน่อย
ไม่เอาอ่ะ มันอุตส่าห์ให้เกาะ
เหลือตั้ง17 คนทำไมมันไม่ได้เจอใคร เดี๋ยวก็ได้เจอแน่นอน
เท่อะหนูว่าตัวนี้ไอ้ผู้หญิงนี่เท่หนูชอบ เนาะไอ้ตัวนั้นก็ดูดีนะ
ดูดีเหรอวะ
มันดู
พี่ว่าเฉยมากเลย
หนูว่ามันก็โอเคนะแต่หนูชอบตัว
ที่เห็นในเฟซมีแต่คนบ่น
ตั้งแต่เล่นมานี่หนูว่าหนูชอบตัวนี้ที่สุดละ
ผู้หญิงตัวเนี้ยนะ
มันน่ารักอ่ะ
คือตัวใหม่ที่กำลังจะมา
ใช่ โอ้จบแล้วไอ้ตัวชุดเปื้อนสีทองอะนะไม่ถึงเท่เลย
อืม อืม
อุ้ยเราเออนั่นสิ หนูว่าเราหาที่หนูก็ว่านั่นแหละ
นี่หน่อยเล่นกับพี่โกนี่เราไม่ได้แอบเลยนะทีเราต้องไปหาพุ่มไม้กันนะนี่นะ
ใช่
มันเป็นทฤษฎีแล้ว
ทฤษฎีของการเอาที่หนึ่ง แต่หนูขึ้นมาข้างบนนะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงปืนที่ไหนคือต้องวิ่งหา แล้วหนูก็จะใช้ปาปิโดยิงข้างล่าง ไม่ค่อยสร้างหรอก แล้วก็ไอ้บิ๊กตัวนึงนะ จะมีหนูกับบิ๊กอะที่มันไม่ค่อยสร้างอะ คุณคน
เฮ้ยมีคนมา
พี่มีคน พี่หนูกลัว เอาหนูไปด้วย
สองคน
หนูขอไปด้วยไม่อย่าเพิ่งยิงโอ้
อ๋อ
my god
มันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อน
โดนเกาะไปอุ๊ยดาวพี่
ตายอ่ะ แถมมาข้างหลัง
ตายตายสวย
โอ้ของเยอะเราเนี่ย
โอ้ มันมีไอ้นั่นด้วยพี่ ใช่ ไม่ไอ้นั่นหนูไม่ใช้ อืม แต่มันต้องเสียไอ้นั่นนี่ใช่ไหมเสียช่องเป็นช่องใช่ไหม
เลือด
หนูร้องลูกซอง
ตกใช่
กระสุนเอาลืมเก็บกระสุน เยอะเลย รอบนี้ต้องชนะแล้วแหละ
เหลือ10 คนอะ ข้างหน้ามีคนยิง
พี่โกยิง หนูสาดได้สกาว
มีคนยิงอยู่
ข้างล่างพี่ ระวังข้างหลังนะทุกคนเดี๋ยวหนูดูข้างหลังให้
ตายไปหนึ่ง เวลาไม่ได้กดปืน
<laughs> โตมันไปหาพี่นะระวังตรงนั้น ปืนมันชาร์จช้าไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยน
เรื่อง เดียวไป วงมาแล้ว
ปืนมันชาร์จโคตรช้าเลยไม่ไหวไม่ไหว หนูไม่ค่อยใช้
ไม่
รถพาเที่ยว โอเคครับ
โอ้โหไม่มีลูกเดียวกระสุน
ตรงนู้น
ระวัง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 
หนูมีสองนัดเลยเอาให้หนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้มาเอา
เก็บไม่ได้แล้วเกินแล้ว
ยิงมันพี่ยิงมาตรงนี้ โดนไป26เกาะนะ เดี๋ยวแต่ตี้นั้นแหละหนูว่า พี่เดี๋ยววงเดี๋ยวพี่มันเราไอ้นี่ไปวงไหม พี่วงมัน วิ่งมา พี่วิ่งมา เอ้าแล้วใครล่วงอ่ะ
โอ้ยไม่ถึง
โอเคโอเค พี่ฮอมลุกลุกลุกพี่
สร้าง
ไม่เป็นไรพี่หิวหิวหนูก่อน พี่ทอมช่วยกันฆ่ากัน
มาแล้วมันมาแล้ว
อือหือ อือหือ
เอาพี่ผมอยากพี่ เรียกโทษขอโทษ
ไม่ใช่
พี่ยิงเองขอโทษพี่
ยิงเลยเหรอไม่ใช่อ่ะหนูโดนระเบิดพี่ทอมใช่ไหม
สงสัย
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูล่วง ตรงไหนเอ้าฆ่าตัวตาย
เอ้าโทษยิงโดนระเบิดตัวเองโอ้ขอโทษ มันสร้าง
ไม่มันสร้างพอดี
ครับพอดีโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นมันล่วงไปแล้วไม่ใช่เหรอวะตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่แต่ใช่ร่วงตอนหนึ่งค่ะแต่
อ๋อแต่พอชนะมันเลยลุกขึ้น
ชนะมันก็ลุก
โอ้ขอโทษ
<laughs> ถือว่าสุดยอดแล้วพี่ที่สอง ดูมาเต้นพี่ว่า
มองเห็นมันวิ่งวิ่งมาข้างๆผมนึกว่าใช่วิ่งยิงเลยเหี้ยแม่งพี่แนนนิดหน่อย
ใช่ <laughs>
เออ
ของแม็ก ตัวยอมไม่ได้หรอก
อันนี้น่าใช้ RPG
เฮ้ยลืมหมอบเลยอ่ะยิงซะมันลืมหมอบเลย
RPG เลย